เต็มไวมากๆเลยนะ เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนเยอะ เอาหุ้นกู้มาฝากนะ จ่ายผลตอบแทนสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สาม เดือน ใครสนใจก็ตามมาได้เลย ครั้งนี้นะคะ เป็นหุ้นกู้จากบริษัท Aqua Corporation Aqua Corporation เนี่ยเขาทำธุรกิจ สี่ ด้านนะ ธุรกิจขนส่งแล้วก็โลจิสติก ธุรกิจพลังงาน นวัตกรรมด้านการเงินค่ะ แล้วก็ธุรกิจอสังหานะ อัตราผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยให้เราทุก สาม เดือนค่ะ โดยที่ อายุของหุ้นกู้นะ อยู่ที่ สอง ปีกับอีก หก เดือนค่ะ แต่สำหรับหุ้นกู้เราก็ต้องรู้จักความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงของหุ้นกู้ Aqua ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ Double B นะ บี บี บวกนะคะ หรือความเสี่ยงระดับ เจ็ด นะคะ ความเสี่ยงระดับ เจ็ด ก็เลยให้ผลตอบแทนสูงนะ แค่ สอง ปี หก เดือนให้ผลตอบแทนสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่สนใจอยากได้ผลตอบแทนสูงอยากได้ที่พักเงินนะ หุ้นกู้ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าอายุไม่ยาวให้ผลตอบแทนสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นที่พักเงินได้ดีมากๆ แล้วเงินลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะ สำหรับการจองซื้อผ่านช่องทาง True Money Wallet แล้วก็ หนึ่งแสน บาทผ่านช่องทางจากบล.เอเชียพลัสนะ ก็ใครที่สนใจก็ไปจองได้นะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม แปดโมงครึ่งผ่านแอป True Money Wallet นะคะ แล้วก็บล.เอเชียพลัสนะคะ ก็ไปจองซื้อกันได้เลย เอเชียพลัสนะ ขั้นต่ำ หนึ่งแสน ทวีคูณทีละ หนึ่งแสน ส่วน True Money Wallet นะคะ ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ทวีคูณทีละ ห้าหมื่น นะ จ่ายผลตอบแทนให้ทุกคนทุกๆ สาม เดือนค่ะ ที่อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะ หุ้นกู้ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินเย็นนะ แล้วก็ยังไม่ต้องใช้เงินในช่วง สอง ปีครึ่งนี้นะคะ แล้วก็อยากให้เงินเนี้ยทำงาน นอกจากนั้นก็คือไม่ได้มีต้นทุนทางการเงิน หรือว่ามีออปชันอื่นๆที่ได้ผลตอบแทนเกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตอนเนี้ยอัตราปันผลเนาะเราก็หาอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณเท่าๆกับเงินเฟ้อค่ะ เพราะงั้น หุ้นกู้ตัวนี้น่าสนใจมากๆสำหรับการที่จะทำให้เราเอาชนะเงินเฟ้อโดยที่เราไม่ได้มีความรู้ทางการเงินเยอะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะในการเริ่มต้นลงทุนนะ แค่ ห้าหมื่น เข้าถึงง่าย เพราะว่าสามารถซื้อได้ผ่าน True Money Wallet เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปจัดกันได้พรุ่งนี้ แปดโมงครึ่งผ่าน True Money Wallet คิดว่ามันจะเต็มไวมากๆเลยนะ เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนเยอะ เพราะงั้นคนที่ สนใจก็ไปจัดกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้